อย่ายอมแพ้ เพราะความสำเร็จอยู่แค่ก้าวถัดไปค่ะ การทำธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่ทางลัด ที่ใครจะวิ่งถึงเส้นชัยทันที แต่มันคือเส้นทางที่สอนให้เราแข็งแรงอดทนแล้วก็พัฒนา บางครั้งคุณอาจเหนื่อย คุณอาจท้อ เพราะคนที่ชวนมาไม่ตอบรับ เพื่อนที่หวังไว้ก็ไม่สนใจ หรือแม้แต่ครอบครัวเองก็ยังไม่เข้าใจ แต่ขอให้คุณจำไว้ว่า ทุกคนที่สำเร็จเคยผ่านจุดที่คุณยืนอยู่ตอนนี้มาแล้วทั้งนั้น ความต่างมีเพียงอย่างเดียวคือ เขาไม่หยุด เขาไม่ยอมแพ้ เขาไม่ฟังเสียงที่ทำให้ถอดใจ ธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ต้องการคนที่เก่งที่สุดตั้งแต่แรก แต่มันต้องการคนที่พร้อมลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้มค่ะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังสร้างไม่ใช่แค่รายได้ แต่คืออนาคต ไม่ใช่แค่ทีมงาน แต่คือครอบครัวที่เติบโตไปด้วยกัน และไม่ใช่แค่ความฝัน แต่คือชีวิตใหม่ที่คุณคู่ควร หากวันนี้คุณคิดจะถอย ให้ถามตัวเองอีกครั้งนะคะว่า ที่มาถึงตรงนี้เราเสียไปเท่าไหร่แล้ว แล้วจะยอมเสียอนาคตไปเพราะความเหนื่อยชั่วคราวจริงๆหรอ เดินต่อเถอะค่ะ เพราะบางทีความสำเร็จอาจอยู่ห่างคุณแค่ก้าวเดียวเท่านั้นเองค่ะ